เกาะแรงกิ้งให้แน่น เพชรทนงเตรียมใช้เก๋าสยบห้าวยูกิ แล้วกลับมาขึ้นชิงบัลลังก์อีกครั้งหนึ่ง เพชรทนงเพชรโฟกัส ผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทพร้อมเปิดศึกรั้งเก้าอี้แรงกิ้งโยกิโยสะ ในวัย 27 ปีซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่น โยกิโยซะเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมโพสต์ว่าฉันจะกลับมาหลังจากได้รับโบนัสแล้วจากที่ไทย และชนะKO ด้วยเขาพูดอย่างนี้ แฟนมวยคิดเห็นยังไงครับ ในการที่โยกิโยซะเนี่ยมาชกกลางด้านเพชรทนง อาจารย์กับอาจารย์เพื่อสตาร์ชาวญี่ปุ่นมาเจอกันในวันนี้ แฟนมวยคิดว่ามันจะออกไปในทางรูปแบบยังไง แต่ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ต้องเชียร์คนไทย ต้องเชียร์ทางด้านเพชรทนงเพชรโฟกัสอยู่แล้ว แต่ว่าทางด้านโยกิโยซะเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ไฟต์ล่าสุดเนี่ยได้เขาชกกันนักมวยรัสเซียเนี่ย โอ้โห เตะ คือแบบแข่งกันเตะ ล่าสุดก็ได้มีการโพสต์ แล้วก็มีการพูดถึงทางด้านซุปเปอร์เล็กเกตหมวกเก้าด้วย ถ้าเกิดเป็นในมวยคิกบ็อกซิ่งเนี่ย มาแลกกันเตะ แลกกันเตะขา แลกกันเตะขาแบบใครลงไปนอนก่อนในความห้าวของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาจับตารอลุ้นกันว่าจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่านะ